สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ครั้งนี้ในระหว่างวันที่ 4-8 มีนาคม 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยก็เพิ่งผ่านพ้นฤดูการประกาศผลประกอบการไปนะคะ เสร็จสิ้นไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมี factor อะไรที่น่าสนใจและน่าจับตาบ้างนะคะ ตอนนี้เรายังคงให้น้ำหนักกับปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะคะ หลังจากที่ มีภาพความวุ่นวายทางด้านการเมืองเกิดขึ้นที่อิตาลีนะคะ ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้จะมีการประชุมของกลุ่มผู้นำนะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 นะคะ ก็จะมีการประชุมรัฐมนตรีคลังของกลุ่มสหภาพยุโรปนะคะ แล้วก็ในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ คือวันที่ 7 มีนาคมก็จะมีการประชุม ECB นะคะธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนะคะ ตรงนี้เนี่ยคงต้องเป็นประเด็นจับตาของนักลงทุนมากขึ้นนะคะ ต่อ ความคิดเห็นของ ทางกลุ่มผู้นำต่างๆนะคะ ว่าจะมี เห็นว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเมืองที่ไม่แน่นอนที่อิตาลีเนี่ยจะส่งผลกระทบเป็นอย่างไรบ้างต่อภาพรวมของทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็การแก้ไขปัญหาหนี้ของทางด้านยูโรโซนนะคะ รวมไปจนถึงแนวทางที่อาจจะนำเสนอเพื่อมาแก้ไขในส่วนของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ อีกฝากหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของทางสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ก็คือเรื่องของการตัดลดงบประมาณนะคะตอนที่เราอัดเทปนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบผลนะคะ ซึ่งกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าการเจรจาจะสำเร็จผลหรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าตามโพลจากการคาดการณ์เนี่ยก็ล่าสุดยังคงบอกว่าไม่น่าที่จะมีโอกาสน้อยนะคะ ที่จะเห็นว่าจะสามารถตกลงกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของการเลื่อนกำหนดระยะเวลาออกไปนะคะสำหรับการตัดลดงบประมาณของสหรัฐนะคะ ซึ่ง ถ้ามีการตัดสินใจเลื่อนกำหนดออกไปจริงเนี่ยคงจะเป็นผลบวกต่อตลาดนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของผลบวกจากการเลื่อนกำหนดออกไปเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นเพียงในระยะสั้นเพราะในที่สุดแล้วก็คงต้องกลับมาพิจารณากันใหม่และผลกระทบเรื่องของการตัดลดงบประมาณก็คงจะหลีกเลี่ยงไปได้ยากนะคะ ซึ่งตามคาดการณ์ของทาง IMF เนี่ยซึ่งมีการระบุออกมาว่าถ้าเริ่มมีการตัดลดงบประมาณของสหรัฐเนี่ยเขาก็จะอาจจะมีการพิจารณาในการปรับลดตัวคาดการณ์ GDP ของทั้งสหรัฐแล้วก็ของโลกลงด้วยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น negative news ที่รออยู่นะคะ ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ ผลกระทบก็อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นสัปดาห์หลังจากที่ทราบผลไปในช่วงสุดสัปดาห์ของเรานะคะ ในแง่ของสัปดาห์หน้าเนี่ยยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้น เป็นปัจจัยภายในนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยที่น่าสนใจก็คือการขึ้นเครื่องหมาย XD ของหุ้นขนาดใหญ่นะคะ ก็มีหลายตัวด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ในวันที่ 4 นะคะ คือวันจันทร์เลยเนี่ยก็จะมีการ XD ปันผลของ บางจากนะคะ หรือว่า BCP นะคะ ตัว KTC แล้วก็ราชบุรีนะคะ ในส่วนของวันที่5นะคะจะมีโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะแล้วก็ตัว KSL นะคะแล้วก็ที่น่าสนใจคือวันที่6นะคะจะมีปตท.นะคะ XD 8 บาทนะคะตรงนี้น่าจะมีผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยนะคะในเชิงลบอยู่บ้างเข้ามาเป็นระยะประปรายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยเราก็ยังคงมองว่าปัจจัยในเชิงบวกที่ดูโดดเด่นมากๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะเว้นเสียแต่ว่าเรื่องของการตัดลดงบประมาณของสหรัฐเนี่ยจะมีทางคลี่คลายออกไปในทางที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะตรงนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกที่เข้ามานะคะตอนนี้ตลาดหุ้นไทยโดยรวมยังคงเทรดอยู่ในกรอบ sideway นะคะแล้วก็ยังคงอยู่ใน uptrend อยู่อย่างไรก็ตามเนี่ยความผันผวนจากความไม่แน่นอนของ factor เนี่ยมีค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตลาดมีแรงเหวี่ยงที่เยอะแล้วหลุดตัว 1,524 จุดเรายังคงคำแนะนำเดิมนะคะถ้าหลุดระดับนี้ลงมาก็ควรที่จะพิจารณาปรับลดพอร์ตในระยะสั้นลงมานะคะถ้ายังคงเทรดเหนือระดับ 1,524 จุดเนี่ยเราก็ยังมองว่าน่าจะยังคงเก็งกำไรต่อได้แบบระมัดระวังนะคะแล้วก็เลือกหุ้นรายตัวเป็นหลักนะคะ ในส่วนของ การเข้าสู่เดือนมีนาคมเนี่ยถ้าจากสถิติในอดีตที่ผ่านมา ของเซ็ตนะคะในรอบรายเดือนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเดือนมีนาคมมักจะไม่ใช่เดือนที่ดีมากของตลาดนะคะส่วนใหญ่จะปรับตัวลดลงนะคะคิดเป็นสัดส่วนได้ประมาณ 65% นะคะ ก็คือประมาณ13 ครั้งใน 20 ครั้งในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะคะก็เป็นสถิติตัวหนึ่งที่น่าจะจับตาดูเอาไว้ท่ามกลางความไม่แน่นอนของปัจจัยที่มีค่อนข้างมากนะคะในส่วนของตลาดเนี่ยเรามองกรอบแนวรับแนวต้านนะคะแนวรับอยู่ที่ประมาณ 1,510 จุดก่อนนะคะ นี่ต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าไม่หลุด 1,524 ลงมานะคะถ้าหลุดลงมาเนี่ยเรามองว่าแนวรับแรกที่จะเห็นน่าจะเป็นสัก 1,500 ถึง 1,490 จุดนะคะอย่างไรก็ตามถ้ายังมีแรงเหวี่ยงขึ้นไปเนี่ยเรามองแนวต้านอยู่ที่ 1,550 นะคะแล้วก็ถ้าผ่าน 1,550 ก็จะเป็น 1,570 จุดนะคะงั้นธีมการลงทุนที่เรามองว่าน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ที่ยังมองว่าน่าจะยังคงปลอดภัยอยู่นะคะท่ามกลางความไม่แน่นอนของปัจจัยนี้เรามองว่าหลังจบงบไปแล้วเนี่ยเรื่องของหุ้นปันผลน่าจะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นหุ้น3ตัวที่เราเลือกในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับหุ้นที่จ่ายประกาศจ่ายปันผลที่ค่อนข้างดีนะคะ ตัวแรกที่เราแนะนำเข้ามานะคะคือตัว C-Fresh นะคะตัวนี้ประกาศงบออกมาไตรมาสที่4ออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่าที่เราคาดนะคะมีการปรับราคาขึ้นราคาขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากที่ต้นทุนการผลิตเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ การดำเนินงานในต่างประเทศของเขาก็ ดูดีขึ้นด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยเราแนะนำบนธีมปันผลมีประกาศจ่ายปันผลออกมาแล้วนะคะที่70สตางค์นะคะออกมาตามงบรายปีนะคะ XD วันที่12มีนาคมนะคะให้ยิวประมาณ 6% นะคะก็ถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับ C-Fresh นะคะถ้ามองไปข้างหน้าแล้วเนี่ยมองว่าแนวโน้มยังคงค่อนข้างดีสำหรับตัว C-Fresh ในเชิงพื้นฐานจากการที่เขามีสต็อกวัตถุดิบที่ราคาค่อนข้างต่ำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้ม การทำ margin ในอนาคตก็น่าจะยังคงดีอยู่นะคะเราแนะนำเข้ามาบนราคาพื้นฐานที่ 13.30 บาทนะคะแล้วก็ dividend ที่ 6% นะคะ yield ตัวที่ 2 ที่เราแนะนำนะคะคือตัว K-Car ตัวนี้ประกาศตัวผลประกอบการออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะก็มีการขยายตัวต่อเนื่องแต่ที่น่าสนใจคือเรามองในธีมของ dividend นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ให้ dividend ค่อนข้างดีแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจ่ายครึ่งปีไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะเหลือ dividend แค่ครึ่งปีหลังนะคะประกาศออกมา39สตางค์นะคะ ให้ยิวประมาณ 2.4% นะคะแต่ถ้าแอดทำเป็น annualized rate แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 5% นะคะทั้งปีเพราะฉะนั้นแนวโน้มก็ สำหรับตัว K-Car เนี่ยยังคงดูดีนะคะในปี 56 เราคาดการณ์กำไรว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 12% นะคะจากการขยายฐานของลูกค้าเช่ารถนะคะแล้วก็การเปิดสาขาของ Toyota Sure ด้วยนะคะแล้วก็ได้อานิสงส์จากเรื่องของอัตราภาษีที่ปรับตัวลดลงด้วยนะคะมาสู่ 20% นะคะตัวนี้ราคาพื้นฐานเรามองที่ 19.60 บาทนะคะแนะนำเข้ามาเก็งกำไรสุดท้ายนะคะคือตัว Modern ตัวนี้เราแนะนำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะสำหรับธีมของ Dividend ที่ค่อนข้างเด่นคือจ่ายในอัตราที่ค่อนข้างสูงแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะคะครั้งนี้เนี่ยประกาศจ่ายออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะเป็นรอบครึ่งปีหลังนะคะอยู่ที่30 สตางค์นะคะก็ให้ Dividend Yield ประมาณ 3% กว่าๆนะคะถ้าคิดเป็น annualize ก็อยู่ที่ประมาณ 6-7% ได้นะคะสำหรับ yield ทั้งปีของตัว Modern ที่ประกาศจ่ายค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ ในแง่ของทิศทาง แนวโน้มเรื่องของผลประกอบการในปี 56 เนี่ยเรายังคงมองว่ายังคงดีต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไตรมาสในช่วงครึ่งปีแรกนะคะเพราะว่ายังได้อานิสงส์จากเรื่องของยอดจองบ้านต่างๆที่ค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นอานิสงส์ต่อเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ต้องตามมาแน่นอนนะคะเรายังมอง outlook ที่ค่อนข้างเป็น positive นะคะต่อตัว Modern นะคะแล้วก็มี backlog ที่ยกมาด้วยนะคะจากปีก่อนนะคะประมาณ 2,000 ล้านบาทนะคะ ก็มองว่าน่าจะสนับสนุนการเติบโตของโมเดิร์นได้ค่อนข้างดีนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองที่ 9.20 บาทนะคะยังพอมี upside เหลืออยู่ ไม่ค่อยมากนะคะแต่ว่าถ้า plus กับตัว dividend yield เข้าไปก็เหลืออยู่ประมาณสัก 10% นะคะก็แนะนำเข้ามาเก็งกำไรเช่นเดียวกันนะคะมองเป็นกลุ่มหุ้นที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะอิงกับ dividend ที่จ่ายค่อนข้างสม่ำเสมอและก็อยู่ในเกณฑ์สูงด้วยนะคะก็เป็นหุ้น3ตัวที่เราแนะนำเข้ามาสำหรับท่านนักลงทุนในการพิจารณาสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะคะใน Weekly Strategy ของเราจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ